สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ อีกัวน่าระบาดหนัก ขยายพันธุ์เป็นจำนวนมากในจังหวัดลพบุรี นายณรงค์ วัฒละ ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าสำรวจพื้นที่ หมู่ที่ สาม ตำบลพนัสนิคม จังหวัดลพบุรี หลังพบว่านะครับมีการแพร่พันธุ์ของอีกัวน่าจำนวนมาก โดยทางชาวบ้านได้เล่าว่าเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้มีคนในพื้นที่ใกล้เคียงนำอีกัวน่ามาเลี้ยง จนออกลูกออกหลานเป็นจำนวนมาก แล้วก็เลี้ยงต่อไม่ได้ เลยเอามาปล่อยให้หาอาหารกินเอง จนเกิดการแพร่พันธุ์และลามไปยังพื้นที่ใกล้เคียง ทั้งนี้นะครับ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ยังได้สั่งการให้หน่วยงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมปศุสัตว์ของจังหวัดลพบุรี เข้าสำรวจจำนวนอีกัวน่า ในพื้นที่ตำบลดีลัง และตำบลพนัสนิคมที่จังหวัดลพบุรี เพื่อหาทางแก้ไขต่อไป ผู้กำกับสภ.เวียงเก่า เปิดลานหน้าโรงพักให้ชาวนาใช้ตากข้าว จากเพจ เฟซบุ๊ก สถานีตำรวจภูธรเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น ที่ได้โพสต์ภาพชาวบ้านนำข้าวมาตากหน้าโรงพัก พร้อมกับระบุข้อความ สภ.เวียงเก่า บริการประชาชน ช่วงฤดูเก็บเกี่ยว ทั้งนี้นะครับ ทางผู้กำกับสภ.เวียงเก่า ได้บอกนะครับว่า ช่วงนี้เป็นฤดูเกี่ยวข้าวของชาวบ้าน ซึ่งหลังเก็บเกี่ยวเสร็จ ก็จะหาพื้นที่ตากข้าวเปลือก แต่เนื่องจากไม่มีพื้นที่ให้ตากข้าว ชาวนาจึงมาขอพื้นที่หน้าโรงพัก และตามนโยบายของสตช.เพื่อบำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้ประชาชน อีกทั้งพื้นที่สภ.เวียงเก่า ก็มีพื้นที่หน้าโรงพักที่ว่างเป็นจำนวนมาก ซึ่งไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร จึงอนุญาตให้ชาวบ้านนำข้าวเปลือกมาตากได้ โดยชาวนาก็จะจัดสรรพื้นที่กัน และดูแลข้าวเปลือกกันเอง ประกาศ ตามหาลูกทัวร์หนีเที่ยวเกาหลีใต้ หากไม่กลับบริษัทถูกแบล็คลิสต์ จากเพจ Facebook Happy Together ที่ได้ระบุข้อความนะครับว่า ฝากแชร์ต่อ หรือท่านไหนที่รู้จักลูกค้าสองท่านนี้ รบกวนแจ้งให้เดินทางกลับไทยด่วน เนื่องจากได้หายตัวไปจากที่พักของทัวร์ตอนตีสองของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน และจนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้ หากลูกค้าไม่กลับไทยภายใน เก้าสิบ วัน หัวหน้าทัวร์จะโดนแบล็คลิสต์ห้ามเข้าเกาหลี ห้าถึงสิบ ปี เนื่องจากหัวหน้าทัวร์ช่วยการันตีลูกค้าให้ผ่านตม.ตอนนี้ทางเราได้แจ้งทางตม.เกาหลีเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่มีส่วนรู้เห็น อีกทั้งยังมีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน และทางเราจะแจ้งความดำเนินคดีกับลูกค้าทั้งสองคนในขั้นตอนต่อไป นี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้ทุกบริษัททัวร์แจ้งหัวหน้าทัวร์ว่าห้ามเซ็นการันตีให้ เพราะหากลูกค้าไม่กลับพร้อมทัวร์ทางหัวหน้าทัวร์ก็จะต้องเป็นคนรับผิดชอบ และโดนทางเกาหลีแบ็คลิสต์ไม่ให้เข้าประเทศอีกต่อไป ประเด็นดราม่ายังไม่หายไปเลยครับ มาอีกแล้ว เพจดังแฉ ร้อยตำรวจโทพ่นควัน ชี้กระทบภาพลักษณ์องค์กร จากเพจ เฟซบุ๊ก ดาวแปดแฉกนะครับที่ได้ออกมาโพสต์ภาพของร้อยตำรวจโทกำลังเสพควันจากการเผาไหม้เข้าสู่ร่างกาย จนกลายเป็นประเด็นบนโลกโซเชียล ล่าสุดนะครับได้มีการตรวจสอบคลิปดังกล่าวแล้ว โดยเบื้องต้นพบว่าบุคคลที่ปรากฏในภาพคือร้อยตำรวจโทสมเกียรติ งามประดิษฐ์ รองสวป ซึ่งเป็นพนักงานวิทยุสื่อสารประจำสภ.เวียงสะ ที่มีอาการป่วยเป็นโรคสุขภาพจิตและจิตเวชซึ่งมีใบรับรองการรักษา จึงนำตัวส่งไปตรวจร่างกายและบำบัดรักษาต่อที่โรงพยาบาลสวนสลาลม พร้อมออกคำสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง และดำเนินการทางวินัยต่อไป ทั้งนี้นะครับทางผู้บังคับบัญชาการภาค แปด ได้กำชับสั่งการให้ควบคุมกำกับดูแลให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ด้านความประพฤติและวินัยอย่างใกล้ชิด เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กร แคมปิ้งมรณะ กางเต็นท์จุดเตาคลายหนาว ดับสาม จากเพจ Facebook World Forum นะครับข่าวสารต่างประเทศ ที่ได้โพสต์ภาพของเต็นท์นะครับ พร้อมกับระบุข้อความว่า เกาหลีใต้ จุดเตาอั้งโล่ในเต็นท์เสียชีวิตทั้งหมด เมื่อบ่ายวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ณ ลานกางเต็นท์ยอนยางดง จังหวัดคยองกีโด เจ้าหน้าที่ลานกางเต็นท์ได้เข้ามาแจ้งให้กับครอบครัวของนายเอนะครับวัย หกสิบ ปี และภรรยาวัย ห้าสิบ ปี และหลานชายอายุ ห้า ปีให้ออกจากพื้นที่ เนื่องจากว่าถึงเวลาให้ออกแล้ว แต่พอเจ้าหน้าที่นะครับเข้ามาตรวจสอบภายในเต็นท์ก็กลับพบว่านอนหมดสติ จึงรีบแจ้งเหตุฉุกเฉิน โดยทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับก็ได้เข้ามาตรวจสอบ ก็พบว่าภายในเต็นท์มีร่องรอยการก่อไฟ เบื้องต้นนะครับสันนิษฐานว่าพวกเขานั้นเสียชีวิตจากคาร์บอนมอนอกไซด์ที่พวกเขาก่อไฟเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็น ชาวเน็ตแห่ชมวิธีจัดการมืออาชีพเขาทำกันแบบนี้ เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ในระหว่างรายการข่าวสดที่ออกอากาศทาง ซี ซี ที วี สิบสาม ผู้ประกาศหญิงนะครับกำลังนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญระดับนานาชาติ แต่ทันใดนั้นเอง วัตถุคล้ายฟันปลอมก็หลุดออกจากปากขณะที่เธอพูดออกมา อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่าเธอจะเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด แต่เธอนะครับก็จัดการกับมันได้อย่างใจเย็น ด้วยการหยิบออกมาทันที โดยไม่ได้แสดงอาการตื่นตระหนกแต่อย่างใด และรายงานข่าวต่อไปโดยไม่เสียสมาธิเลยแม้แต่น้อย ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับได้ถูกแชร์ลงบนโลกโซเชียล ชาวเน็ตนะครับที่เข้ามาดูก็ต่างคอมเมนต์ชื่นชมนะครับในความเป็นมืออาชีพของเธอ สปป.ลาว ลุย เก็บกู้ระเบิดตกค้าง ครอบคลุมพื้นที่กว่าแสนไร่ สำนักข่าวซินหัวรายงาน ทางการท้องถิ่นของสปป.ลาว ได้ดำเนินการเก็บกู้อาวุธระเบิดที่ยังไม่ได้ระเบิด ในจังหวัดเชียงขวาง ทางตอนเหนือของประเทศแล้วกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ ไร่ เพื่อเป็นการพัฒนาพื้นที่ดินในอนาคต ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงขวางได้กล่าวนะครับว่า เชียงขวางเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีการทิ้งระเบิดรุนแรงมากที่สุดในช่วงสงครามอินโดจีน และมีวัตถุระเบิดที่ยังไม่ได้ระเบิดอีกหลายพื้นที่ ซึ่งตั้งแต่สงครามเสร็จสิ้นลง ระเบิดตกค้างเหล่านี้ได้ฆ่าชีวิต และทำให้ผู้คนหลายร้อยคนต้องพิการ อย่างไรก็ตามนะครับ มีการจุดชนวนสัมภวุธที่ยังไม่ได้ระเบิดจำนวน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ชิ้น ประกอบไปด้วยระเบิด สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยสิบห้า ลูก ระเบิดขนาดใหญ่ ห้าร้อยสามสิบ ลูก ทุ่นระเบิด สองร้อยแปดสิบ ทุ่น และอาวุธอื่นๆ สองแสนสองหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ชิ้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand